สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะฮะเย วันนี้คุณพ่อ จะมาย่อยที่เขาเปลี่ยนกฎใหม่ของแวนการ์ดพร้อมยกตัวอย่างให้ดูนะเหมือนตอนที่ทำ buddy นะฮะ อาจจะมีแวบๆไปเพราะว่าคุณพ่อต้องหันไปมองนะว่า มีกฎใหม่อะไรมาคุณพ่อจำได้ไม่หมดนะฮะว่ามีอะไรมั่ง เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะเพื่อความรวดเร็วเพราะว่าคลิปนี้มันจะไปแปะอยู่ใน มุมขวาบนของวิดีโอใหม่ๆของเราแล้วก็ คลิป deck profile ของคุณพ่อ ของ Vanguard สังเกตที่มุมนะฮะ สักมุมหนึ่งแล้วแต่คลิปมันจะถ้ามันเขียนว่าแวนการ์ดเฉยๆคุณพ่อจะเป็น V deck หรือV Standard นั่นเองนะฮะ ส่วนถ้ามันเป็นสีทองๆเขียนว่า Premium Collection อันนั้นคือ Normal นะฮะ Normal Deck Normal Fight หรือ Premium นั่นเองของไทยมันเรียกไม่เหมือนญี่ปุ่นนะคุณพ่อทำไว้ล่วงหน้าที่เกียจเปลี่ยนแล้ว ก็เลยปล่อยเลยตามเลยนะฮะเอาเป็นเข้าใจกันว่า เขียนว่า Vanguard เฉยๆคือ V Deck V Fight V Standard ถ้าเขียนว่า Premium คือ Premium หรือ Normal Fight ก็ได้เหมือนกัน โอเคคุณพ่อขอแวบก่อนหันไปมองก่อนมองไม่เห็น โอเคกฎข้อแรก กฎ one per turn เขาจะเปลี่ยนแล้ว เรามีตัวอย่างให้ดูนี่ one per turn อันนี้ก่อน จะได้ดูง่ายนะฮะ สมมติว่าเราลงอย่างนี้สมมติติด G-Break 1แล้ว พวกนี้ เร็วๆง่ายๆพวกนี้ง่ายๆนะฮะ สังเกตสองคนนี้เขาติด one per turn ทั้งคู่นะฮะ ถ้า Vanguard เป็นวิกเตอร์ unit นี้ได้รับความสามารถต้านทานและ rear guard once per turn เห็นไหม once per turn counter blast หนึ่งเมื่อ unit โจมตี van หรือ rear ก็ได้ ลุกเพื่อนตัวหนึ่ง ใส่จ่าย counter blast หนึ่งลุกเพื่อนตัวหนึ่ง เหมือนกันนินจาก็บอกว่า once per turn G-break หนึ่งเมื่อ unit โจมตี ถ้า vanguard ของคุณมีเข้าวิกเตอร์สามารถ counter blast หนึ่งลุกเพื่อนหนึ่งใบตัวนั้นและตัวนี้บวกตัวละ 2,000 ตามการ์ดที่ไงใน G zone จนจบ turn อ่ะ van เป็นวิกเตอร์สมมุติว่า G break หนึ่งแล้ว ปกติถ้าเราเล่นอย่างเงี้ยเราสมมติเรา stride มาอ่ะ stride ซะหน่อย stride ซะหน่อยจะได้ G break stride หน่อยอะไรหน่อยอยู่ไหนเนี่ย stride วะ อ่ะอยู่ได้แต่ G guard อ่ะ stride วิกเตอร์ ถ้าเป็นแบบเก่านะแบบเก่านะฮะ มันจะต้องตี วิธีเล่นของอันเนี้ยถ้าเป็นแบบเก่ามันจะเป็นอย่างนี้ มันจะ ตี counter blast หนึ่งแล้วลุกหนึ่งใบเพราะว่าถ้าไม่ทำมันจะเสียสิทธิ์ แล้วค่อยเอานินจาตีลุก ถึงจะไม่เสียสิทธิ์ แล้วก็เอาอาจจะเอานี้ตีรอบหนึ่งก็ได้ เพราะว่ามันตีแรงแล้วก็เอานี้ตี แล้วก็จับลุกอีกทีหนึ่งไม่งั้นมันจะเสียสิทธิ์ แต่ถ้าเป็นของใหม่ในตอนนี้ patch ใหม่ของไทยนะฮะ เราสามารถสั่งให้ถ้าเรา stride skill คือชี้ให้ van ตีลุก มันจะตีลุกได้สามตัวใช่ไหมเราก็เอาตัวนี้ตีก่อนเลย ตี rear ก็ได้ ปกติถ้าตี rear มันจะเสียสิทธิ์เลย ตี rear 9,000นินจาตี counter blast 1ลุก ถอด soul 5,000 5,000ตี boost ไม่ boost ก็ได้ตี counter blast 1เพราะตอนนี้กดได้แล้ว เพราะว่าถึงเราจะกดใหม่คือถึงเราจะใช้ไปแล้ว แต่ถ้าเราไม่กดมันสามารถใช้ใหม่ได้ จนกว่าเราจะกด cost แล้วก็กด cost blast 1ลุก ตี ตีลุกรอบหนึ่งจาก skill วิกเตอร์ มันจะเพิ่มได้ wave หนึ่งแบบเห็นเห็นเลยไม่งั้น เพราะว่าเขากฎใหม่เขาบอกว่าถ้าเราสามารถทำกฎเก่าของมันคือ ถ้าเราทำได้แล้วแล้วเราไม่ทำมันจะหายไป skill มันจะถือว่าเราข้าม skill ไป แต่กฎใหม่มันจะบอกว่าเราสามารถไม่กดได้ สามารถกดทีหลังได้ ให้เห็นภาพอีกอย่างหนึ่งก็คือทาวาร์เอ้ยไม่ใช่ Tidal Assault นะฮะ Tidal Assault มันไม่ติด once per turn ใช่ไหม แต่ว่ามันบอกว่าความสามารถนี้ใช้ได้ turn ละหนึ่งครั้ง และในอนาคต เขาจะมีการ์ดของ Tidal ที่ติด once per turn มาคุณพ่อถามในเพจแล้วเขาบอกเขาจะออกมาให้นะฮะ เพราะฉะนั้นสมมติว่าถ้าเราเล่น V Premium สมมติว่าอันนี้เป็น Excel นะ แล้วก็เอาอันนี้ลง Excel จะยืน19,000 Excel จะบวกให้10,000นะฮะ ก็จะเป็น19,000เราสามารถสั่งทาวาตี19,000 vanguard แล้วไม่ลุก ไม่ลุก ถ้าเราจะใช้อเล็กซานดอสหรือใช้ลัมบอสแล้วก็บอกตีครับ ไม่ลุก ไม่กด skill ครับลัมบอสตีหรืออเล็กซานดอสตีจับทาวาสลุก บวกพลัง ทาวัตเอ้ยไทดัลตีอีกรอบหนึ่ง กด skill ไทดัลลุก ลบ5,000ครับ แรงมากคุ้มขึ้น คุ้มและเก่งขึ้น deck ที่ได้เปรียบใน patch นี้คือทั้ง Aqua Force และโนวาเพราะว่าสอง deck นี้มันเป็น deck ที่ติด auto once per turn หลายตัว แล้วก็อย่างเงี้ยน้องกุ้งก็เหมือนกัน น้องกุ้งที่ counter blast 1ตีลุกนะก็เหมือนกันนะฮะ สามารถให้น้องกุ้งตีแล้วไม่ลุกได้ โอเคหนึ่งเรื่องผ่านไปนะฮะ ขอเก็บของก่อน แล้วก็แอบมองข้างหลังก่อนนะฮะเรื่องที่สอง call Guardian อันนี้เดี๋ยวคุณพ่อใช้การ์ดใหม่เลยจะได้เห็นชัดเจนนะฮะสมมุติว่าเราสกรูเกรดตามที่ทุกคนเป็นกันนะฮะ และถ้าเราสกรูเกรดสกรูเกรดให้ชัดๆเลย นี่สกรูเกรด0ชัดเจนนะฮะ เรามีแต่มือเรามีแต่2กับ3อย่างเงี้ยกับ0ถ้าเป็นสมัยก่อนถ้าเรา screw เกรดฝั่งตรงข้ามเขาแห่ได้เขาแห่มาแล้วใช่ไหม แล้วจะป้องกันอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าเราจะป้องกันได้แค่เกรด0อย่างเดียว กฎเก่าคือเอา0มาการ์ดเท่านั้นเกรดห้ามเกิน van แต่กฎใหม่ เราสามารถนำเกรดอะไรก็ได้มาการ์ดแล้ว มือเรามี2เขาตี van มาเอา Blaster Blade guard ครับ การ์ดได้ เขาตี van มา อ่ะเกลาทินเลย10,000การ์ดได้ ได้หมด หรือเขาตีมาอีกรอบนึงเราหน้ามึนเราปา PG ไปเลยก็ได้PG หาย อ่ะเราปา PG อ่ะ PG เกตหนึ่งนี่ว่ะเราไม่ไหลไม่ไหลไม่อยากไหล PG อ่ะเอา PG ปาก็ได้ทิ้งมือหนึ่ง อ่ะเห็นไหม มันจะทำให้เรา เล่นได้ง่ายขึ้นกับ deck ที่ screw เกตนะฮะสำหรับคนที่ screw เกตก็จะ เล่นได้ง่ายขึ้นและ อีกกฎหนึ่งต่อเนื่องเลยนะฮะ กฎการ screw เกตแล้วเราต้องทำอะไรเราต้อง G assist นะฮะ G assist คืออะไรสมมติว่าเราไม่มีเกตหนึ่งในมือเราต้องโชว์ให้ฝั่งตรงข้ามดูบนมือเราอ่ะดูบนมือ มือผมมีอย่างนี้ครับ5ใบมีแต่เกต2หมดเลย ให้ฝั่งตรงข้ามมือดูครับ ฝั่งตรงข้ามดูแล้วโอเคไม่มีเกตหนึ่งบนมือนะฮะเราสามารถ G assist คือการเปิด5ใบ top deck เปิด5ใบครับปุ๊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 บ5ใบแล้วมีเกตหนึ่งเอา1ใบขึ้นมือก่อนนะ แล้วเราเลือกจากมือ2ใบ ออกนอกเกมไม่ใช่ bind zone นะฮะเอาออกนอกเกมไปเลยไม่สามารถเรียกจากใบได้เอาออกไปเลยเท่ากับ2ใบนี้ไม่เคยอยู่ในเกมมาก่อน เราค่อย ride กฎเก่าคือเราต้องเอา G zone 2ใบด้วยออกไปนอกเกมใช่ไหมกฎใหม่เราแค่เอาแค่มือ2ใบ G zone ช่างมันเหมือนเดิมไม่ต้องเอาออกนะฮะ มันก็จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเพราะว่าบาง deck G8 อะไรพวกนี้มันเก่งอย่างสไปค์เงี้ยถ้าเราหลุดฐานไปมันโดน G8 มันโดนเอาออกไปอย่างนี้หรือทำให้เราเล่น G8 ได้ยากขึ้นก็จะ เรา G assist 2ครั้งอ่ะนอกจากมือเราจะหมดแล้ว G zone เราก็จะไม่เหลือด้วยนะฮะ ต่อไปกฎอะไรขอดูอีกหน่อยนึง กฎการ stride คุณพ่อต้องเปิด กฎของกฎการ stride อ่ะญี่ปุ่นน่ะจริงๆเขาเปลี่ยนนะฮะ เขาเปลี่ยนเป็นถ้าสมมตินี่ฝั่งตรงข้าม วิธีเล่นสมมติเรายืนมัน สะท้อนแสงเหลือเกิน คุณพ่อขอเอาใบที่ไม่สะท้อนแสงมา สมมตินี่คือ van เรานะแล้วฝั่งตรงข้ามเขา ดื้อเขาไม่ยอม เขาดื้อกับเราเขาไม่ยอมขึ้นสองเลยอ่ะเราต้อง force สิ force อ่ะ force แล้วก็ตีไปตามปกติใช่ไหมเขาก็ตีมาเขาตีเสร็จเขาขึ้น turn เขา ก็โอเค ride ก็ได้อ่ะ ride เป็น Blaster Blade มาตี van ตีเรามา เราก็ถึง turn เราแล้ว เราลุก เรายืนเกรดสามมาแล้วหนึ่ง turn เราสามารถปาสามและ stride ได้เลย แต่กฎของไทยเขาไม่อนุญาตให้ทำนะฮะ กฎของไทยก็คือ เราไม่สมมติอย่างเงี้ยนี่คือกฎญี่ปุ่นนะสามารถปาสาม stride ได้เลยแต่ถ้าของไทยเราก็ต้อง ตีไปธรรมดา ถ้าฝั่งตรงข้ามยังหน้ามึน ไม่ stride อีก ไม่ขึ้น3อีกเขาก็มาแล้วตีอีกรอบหนึ่ง ถึง turn เราแล้วเราก็ลุกเราถึงใช้ซีบีดได้ แทน มันเป็นอันนี้เป็นมันก็คือกฎเก่าของไทยตอนนี้แหละ ห้าม วิธีการ stride ก็คือให้ฝั่งตรงข้ามและฝั่งเรามีเกรด3ยืนพร้อมกันนะฮะไอ้ยืนด้วยกันถ้าไม่ใช่เราก็ต้องใช้ซีบีด หรือ ไม่ใช้ซีบีดเราก็ต้องใช้พวกตัวเริ่มของDimension ที่สามารถเอา rear เข้า soul van 4ตัวพร้อมตัวเริ่มแล้วก็ stride ได้หรือพวกเกตเนที่สามารถเอาเสือมา stride superior stride แบบ decklist ชานัวของคุณพ่อ แล้วก็กฎสุดท้ายนะฮะกฎสุดท้ายมันจะจริงๆอ่ะมันอาจจะมี clan อื่นที่เล่นได้แต่ว่าคุณพ่อมีแค่นี้นะฮะที่สามารถที่รู้กฎนะว่า เล่นได้ก็คือกฎ การ ride ทับ van โดยถือว่าเป็น van ตัวเดียวกัน อันนี้หลายคนงงคุณพ่อเข้าใจเพราะคุณพ่อก็เพิ่งถามเพื่อนมานะฮะ ถึงคุณพ่อจะมีอะไรครบแต่คุณพ่อไม่เคยเล่นสายนี้นะ วิธีเล่นของมันนะฮะ กฎข้อนี้วิธีเล่นของมันก็คือ เราต้องมี van ใช่ไหม และเราสมมติเราต้องมี rear guard 5ใบ ในสนาม เราต้องเป็น bad end ด้วยนะวิธีเล่นมันก็คือเล่นง่ายๆก็คือเล่นกับ bad end นั่นแหละ stride เป็น good end ครับ good end ตีเสร็จ blast หนึ่งมันจะเอาตัวเนี้ยกลับ G zone นะฮะ และให้เราเปิดกองมาหาเกรด3 2ใบ ride ลงช่อง van ในสภาพนอน1ตัว ride เอามา ride ในช่อง rear ที่ว่าง1ใบและที่เหลือมันบอกว่าที่เหลือนะฮะ โฟกัสเนเจีย เห็นไหม เกรด3 2ใบจากกองเลือก1ใบลงช่อง rear ที่ว่างอยู่และที่เหลือ ride ลงในสภาพ rest ก็คือ ride ลงช่อง rear ที่ว่างซึ่งบอร์ดเราเต็มเราจะตีไปก็ได้ หรือไม่ตีก็ได้สมมติไม่ตีนะ <laughs> แล้วก็ ride ลงช่อง rear ไม่ได้เราต้องเอาที่เหลือทั้งหมด ride ลงช่อง van ปั้งปั้ง มันจะเท่ากับ2ใบเนี้ย ride ทับ van และมันจะบวก 20,000 และมันก็จะกด limit break ได้นะฮะมันจะบวก 20,000 แล้วมันจะบวกให้ rear ตัวละ 10,000 2ครั้งมันจะได้ skill เมื่อ rear guard clan สไปบาเทอร์คุณโจมตี unit นั้นบวก 10,000 และเมื่อจบ turn เอากลับใต้กอง ก็คือ rear ทุกตัวจะได้บวก 10,000 ตีเสร็จกลับใต้กองและบวกอีก 10,000 ตีเสร็จกลับใต้กองเพราะว่ามัน break ride 2ครั้งนั่นเอง ท่าเนี้ยมันไปเล่นกับ มันต้องเก็บ Good End เนี้ย เอาไว้เล่นกับ Bad NV ก็ได้ มันก็จะเป็นท่าปั๊ม Bad NV 2ใบ ได้ force 2ใบใน turn เดียว มันจะมี force จาก Bad End 1ครั้ง แล้วก็ Superior 2ครั้งมาทับทับ มันก็จะได้ force อีก2ใบ กูด โอเค ก็กฎใหม่ก็จะมีเท่านี้ แล้วก็ กฎที่เหลือหลังจากนี้ก็ต้องรอเขาประกาศอีกทีหนึ่งนะฮะ แต่ว่าไอ้พวกกฎพวกนี้มันก็เป็นกฎพื้นฐานของแวนวีนั่นแหละ ก็ ขอบคุณมากนะฮะสำหรับการรับชม คลิปนี้ก็จะทางการหน่อยก็จะไปอยู่ใน มุมขวาบนของคลิปใหม่ๆในภาค V ประมาณเดือน2เดือนนะฮะถ้าคุณพ่อไม่ลืมนะฮะ โอเค ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ